สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้บ้านไร่วังพยอมจะมาย้ายต้นกล้าที่ได้เพาะชำไว้ในกระมังนี้นะคะ รากเขาไม่สามารถที่จะลุกระมังได้นะคะ เดี๋ยวเขาจะเฉา อันนี้คือต้นฝางนะคะ และอันนี้ก็คือ ต้นจิกน้ำนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็น ต้นอะไรสักอย่างนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ลืมแล้ว แล้วก็มีขนุนสองต้นนะคะ เดี๋ยว เรามาใส่ถุงกันนะคะ เพื่อจะย้ายเข้าลงเพาะชำนะคะ เพราะอากาศเริ่มร้อน เริ่มแล้ง เดี๋ยวใบของเขาจะไหม้นะคะ เพื่อไว้ รอฝน ลงในแปลงปลูกนะคะ เราจะใส่ถุงขนาดนี้นะคะ ถุงแปดนิ้วนะคะ เพราะว่าถ้าใส่ถุงเล็กไปก็คงจะไม่สามารถที่จะ อยู่ได้ตลอดจนถึง ฝนลงนะคะ รากเขาจะต้องเดิน อย่างมากนะคะ อันนี้เราก็ จะใส่แบบนี้นะคะ รากของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ จะตันไปกับ กระมังนะคะ รากเขาก็จะไม่เดินไปไหนนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเอามาลง ในถุงดำแบบนี้นะคะ เพื่อพยุงเขาไว้ไม่ให้ เขาเสียหาย รอให้พ้นหน้าแล้งนี้นะคะ นี่ค่ะ ถุงที่บ้านไร่วังพยอมเอามาก็คือเป็นถุงต้นกล้าที่ได้ปลูก ลงในสวนป่าแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเก็บเอามาใช้ใหม่ได้ ถ้าถุงนั้นยังไม่เสียหายนะคะ ยังไม่ชำรุด นี่ค่ะ รากเขาจะชอนไปในกระมังนะคะ ต้นนิดเดียวเองแต่รากเขายาวไปไหนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาลง ในถุงเลยนะคะ อันนี้คือ ต้นจิกน้ำนะคะ อันนี้ มีผู้ใหญ่ใจดีให้เมล็ดพันธุ์มานะคะ ก็เอามาเพาะไว้ ได้ประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้วนะคะ นี้เราก็จะมาใส่ แบบนี้นะคะ หลังจากที่เราแยกออกจาก กำมังเพาะนะคะ ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ เอาต้นฝาง ต้นขนุน แล้วก็ต้นจิกน้ำ ใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดเลยได้สิบสี่ ต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะรดน้ำกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะใช้ ถ้วยรดน้ำแบบนี้นะคะ ค่อยๆหยอด ลงไปใน ถุงนะคะ ถ้าเราใช้พวยรดน้ำ ก็จะ บานออกไปนะคะ ก็จะใช้แบบนี้นะคะ ค่อยๆโรยลงไปให้น้ำ ชุ่มลงไปถึงโคนถึงก้นถุงนะคะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าบ้านไร่วังพยอมก็จะเอาเข้าไปที่โรงเรือนเพาะนะคะ มีเพื่อนๆหลายคนนะคะ มักจะถามบ้านไร่วังพยอมว่าทำไมเพาะชำต้นไม้เยอะ มีต้นไม้ดอกไม้เยอะ ก็ จะบอกกับเพื่อนๆนะคะว่าบ้านไร่วังพยอม เพาะต้นไม้ปลูกต้นไม้จำหน่ายด้วยนะคะ ตอนนี้เจอพิษโควิดก็เลยหยุดมาก่อนนี้ก็ ตั้งร้าน อยู่หน้าบ้านไร่วังพยอมเลยนะคะ ติดกับถนนใหญ่เลยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ